เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมพาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยสื่อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota ปี 94 เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลย รถปี 94 ครับไปครับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย กับราคาเพียง 28,500 บาทเท่านั้นเอง รถพร้อมใช้นะครับ เครื่อง 1,300 ซีซีหัวฉีดประหยัดน้ำมันมากๆ เกียร์ธรรมดา บอดี้สวยสีสวยครับห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ ตะเข็บซอกมุมต่างๆเดิมๆไม่มีรอยชนหนักนะครับ เบาะไม่ขาดนะเบาะสวย กระจกไฟมือหมุนครับคันนี้เป็นกระจกมือหมุนก็หมุนไม่หนักนะครับใช้ได้ปกติพิกัดดูรถอยู่บางสองขออภัยครับอยู่บางมดพระราม2นะครับบางมดพระราม2เล่มเอกสารชุดโอนครบเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ 28,500 บาทสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ